ไปนั่งสมาธิแล้วปอบมันสิง
ปอบสิง
นอนไม่ได้เลย
ปอบมันสิงไงบอกดิ
นอนไม่ได้เหมือนคนจะตาย มันมีอะไร
ได้อธิษฐานดีๆนะเดี๋ยวให้นะเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
อยู่ใน
เมื่อเช้าคนปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
ใครนะ
มีคนที่กลัวอาจารย์ก็ไปปฏิบัติธรรมมา โดน
อ๋อโดนเนาะปฏิบัติธรรมมีโดนเยอะ เอาอะไรลงมาเนี่ย ไปใกล้หลับตาพนมมือ ทำจิตให้เป็นสมาธิ เวสะภูสะเวสะภูสะออกไหมออกไหมออกมาเลยผีมาจากไหนมึงไป ไป ไป ออกไป อยู่ทำไม ไป ไป เฮ้ย ไปเลย ไป ออกไปออก โอ้ยจับนอนแล้วก็ขาขึ้นมา ไปกูขี้เกียจตีมามึงไอ้ผี ไปไม่ไป อยู่เขาทำไมฮะไอ้ผี ไป ยอมยัง ยอมยัง เฮ้ย ยอมยัง เฮ้ย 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 ไป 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 เฮ้ย ออกไปเลย ต้องเคียนสักหน่อยพวกนี้ต้องโดนพวกปอบเนี่ยฮะ ปอบชอบโดนตีซักเคาะทอวุฒทางไปซักเคาะทอวุฒทางออกไปซักเคาะทอวุฒทางออกไปซะมึงไปเฮ้ยซักเคาะทอวุฒทางซักเคาะทอวุฒทางไปซักเคาะทอวุฒทางซักเคาะทอวุฒทางยอมยังไอ้ผีออกไปซักเคาะทอวุฒทาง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 ไปซักเคาะทอวุฒทางซักเคาะทอวุฒทางซักเคาะทอวุฒทางไปซักเคาะทอวุฒทาง ซักเคาะทอวุฒทางไปซักเคาะทอวุฒทางไปซักยอมไหมยอมแล้วไป ซักเคาะทอวุฒทางผีซักเคาะทอวุฒทางไปซักเคาะทอวุฒทาง ซักเคาะทอวุฒทางเฮ้ยผี มึงจะสู้เฮียอะไรกู เอ้ยฮะ เอาค่อยๆ แหมไอ้เวียนเนี่ยปฏิบัติธรรมมาแล้วก็มาการปฏิบัติธรรมสองรายแล้วเมื่อเช้านี้ก็โดนอย่างนี้ ค่อยๆเด้อนะอาบน้ำมนต์นะยังไงไม่ใช่อาการเยี่ยวแตกแล้วมั้งกูว่า โอ้ยโอ้ยเข้าร่างวิญญาณนะโอ้ใจเย็นโอ้ดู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 วิญญาณเข้าร่างแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกโอ้ อีสัตว์ เฮ้ยอีห่าออกมา เอ้ยตอแหล ลุดเลย นั่นไหมลุดไป ลุดไป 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 เฮ้ย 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 จับนอนนะขอขายนิดนึง หนึ่งเจอ ปอบจ๋า แหมมา ยอมยัง ไปจริงๆเลยมึงอย่า ตอแหล ออกไปซะ ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ หรือว่า ไอ้เหี้ยคนเยอะเลยเริ่มมาเรื่อยๆ เฮ้ย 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 ออกไป ไป เอานี่มานี่นะอีปอบมึงตอแหลกูสักขะหาวุฒทางไปจริงๆหรือยังสักขะหาวุฒทางสักขะหาวุฒทางไปสักขะหาวุฒทางลงไปสักขะหาวุฒทางสักขะหาวุฒทางสักขะหาวุฒทางหลุดไป ออกออกไม่ออกมึงบอกมึงจะออกแล้วไงเฮ้ยผีฮะเดี๋ยวว่ายอมแล้วเฮ้ยผีสักขะหาวุฒทางสักขะหาวุฒทางยอมยัง ยอมยัง สักขะหาวุฒทาง สักขะหาวุฒทาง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  สักขะหาวุฒทางสักขะหาวุฒทาง สักขะหาไป พุทธังไปสักขะหาวุฒทาง อ้าวโอ้ย น่าจะสติสตังดูดิเออ โอ้โห เป็นไงบ้างจ๊ะ ฮะเราค่อยลุกละน้ำมนต์ อยู่สติสตังก่อน ใจเย็นวิญญาณเข้าล่างหรือยังผีเผลอเนี่ยฮะ โอ้ย ไอ้ คิดไปหน่อย ของบาทเลย
มาคนเดียว
ได้ เอาโทรศัพท์บาสโทรศัพท์บาสไม่ใช่เอาโทรศัพท์บาสอ๋อ เป็นไงบ้าง ลุกมาอีกทีนึงแหมใจเย็นเอาจนกว่าจะหาย ส่งไลน์เลยจะ AirDrop ก็ได้ส่ง เอาจนกว่าจะหายนะ มาใกล้ มือตา เวสะภุสะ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 โอเคปรับร่างนะอาบน้ำมนต์นะโอเคไหมไปงั้นมาดูอาการนะไปโอ้ยโทษทีโทษทีใจเย็น แหม เลยโอ้มากี่คนมาคนเดียวเลยเหรอ